Are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Carry ผมเกลียดที่สุดแล้ว
Read the shadows, find the truth.
<coughs> เอ้า
Minions have spawned.
เอ้าตอนแรกไม่ได้หยิบไคสะมา มันเห็นว่าหยิบไค
Deny me.
ไม่นะ
Balance is a fool's master. The truth lies in darkness.
First blood. Ally slain. Enemy slain. Ally slain.
Tradition is the corpse of wisdom. Cut the last thread. Tradition is the corpse of wisdom. Balance is weakness.
Ally slain. Enemy slain.
Balance is a fool's master.
Ally slain. You have slain an enemy.
โอ้ ไปแล้วผมไปกลางต่อแล้ว อันนี้ดักเปล่าไม่นะ มีอันติแล้วไง
Cut the last thread from
You have slain an enemy.
เพราะผมไปแก๊งมาเมื่อกี้
them.
เขาจะมาเอาผมใต้ป้อมเลย เนี่ยคนเนี้ย
What I have done
ดูท่าแล้วอะ
Danger.
cannot be undone.
แต่ผมเอาเลือดแล้วเขาน่าจะไม่ไม่น่าจะมาเอาละ ปาทับคลิปก่อน ถ้าโดนบีแทงยังไงก็ตายครับ บอกเลย
Balance is weakness.
รอ
Enemy slain.
Only the worthy will survive.
Enemy slain.
เฮ้ย ไปบนเพื่อน โอ้โห เราลืมบอกว่า
Danger. Ally slain.
Tradition is the corpse of wisdom.
รอดอยู่ ออกของมัน ผมออกดาบก่อน
The shadow is within.
อีกยี่ห้า ยี่ห้าวิก็มีอันติ อันมีอันติแล้วก็ได้ฆ่านะ ฆ่าได้ ถ้าเขาไม่มีบิงค์อะนะ ไม่แต่เขาต้องพุ่งหนีอยู่แล้ว เราต้องรอให้เขาแบบใช้สกิลพุ่งไปก่อนนะ สักทีแล้วเราค่อยอันติ เอ้ย แล้วเราค่อย ฆ่า
Do not fear the shrouded path.
ต่อ
Bottom turret is un- on my way.
พยายาม หลบสกิล เป็นสกิลช็อตซะส่วนใหญ่ ผมว่ามันก็หลบได้นะ
The dragon has spawned.
เราก็เดินดีๆนะครับ ให้คลิปมัน ยิงคลิปฝั่งเขา
Tradition is the corpse of
ตายแล้วเขาเขาไปไหนไม่รู้ อืม เกมมาเหรอ มีคนป่าเขาจะมาแก๊งผมนะ น่าจะอยู่พุ่มเนี่ย น่าจะอยู่พุ่มนี้ รอนะ
No technique is forbidden.
รถถังนี้ต้องลาดนะ คีบรถถัง อุ้ย กดผิด
Ally
Tradition is the
อันนี้ก็ไป
slain.
corpse of wisdom.
อันนี้ก็ไป แล้วเรา โอ๊ย
You are on a killing spree.
ชิบหายแล้ว หนังชีวิตแล้วครับ เอ้า ทำไม เขาไม่ตามมาวะ อ๋อ เขาอ้อมไปนู่นเนาะ
Balance is weakness.
เขาคิดว่าเราจะเดินตัดไปนู่น สรุปเรารอดเฉยเลย ถ้าเขาเดินตามมาผมว่าจะใช้เงาจุกจุกออกมาตรงเนี้ย ไม่ก็แบบไปฆ่าตัวตายในป้อมเลย แต่จริงๆผมจะฆ่าตัวตายในป้อมนั่นแหละ แต่เขาไปเดินอ้อมอีกฝั่งหนึ่งก่อน
Do not fear the shrouded path.
รอดเลยผม ไม่ โอ้เสียดายคลิปตายโอ้ยไม่ตาย โอเคครับ ขอบใจมาก เป็นผมผมจะปล่อยให้มันตีคีปทหารให้มันตายก่อนนะ เป็น
Bottom turret is under attack.
Cut the life from them.
น่าจะได้นะ
Enemy slain.
ป่าเขาน่าจะเอามังกรอยู่
Retreat.
ผมว่า
Danger.
ผมไม่กล้าไปว่ะ อาดีก็หายผมกลัว โดนแก๊งตาย
The Rift Herald has spawned.
เขาอยู่ล่างเว้ย เห็นแล้วเนี่ย เปลี่ยน
Secrets kept are weapons wasted.
ไม่เป็นไรนะครับเราโดนเราใต้ป้อมยังไงเราก็ไม่ตายนะผมมีอันตี
Punish
เข้า
restraint. Balance is weakness.
On my way.
รอนะครับรอ
Enemy slain. Double kill.
ตายละ
Enemy slain.
ไฟ จริงๆเอาต่อได้นะ
Rampage.
แต่การินมาสโลว์ให้หน่อยนาซัต นาซัตนาซัตนาซัตสโลว์หน่อย
You are unstoppable.
สวย
What I have done.
ช่วยหยีไอ้นี่ก่อนนะ
First turret destroyed.
ถ้าเขามาแล้วก็ฆ่าได้นะ
Your team has slain the Rift Herald.
น่าจะดักอยู่อ๋อไม่โอเค
Balance is a fool's master.
ได้นะได้ได้เนี่ย ทำไปเล่นไปได้เนี่ย
Ally slain.
ได้ครับได้ยีได้ครับ
Enemy slain.
ต่อได้ ขอขอ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอกันเลิกกัน
Balance is weakness.
โอเค
Enemy turret destroyed. Double kill.
บิงเลยนะ
Killing spree.
อย่าเพิ่งอย่าบิง
Triple kill.
โอ้สวยสวย
Rampage.
สวย
Quadra kill.
ไอ้ตัวหยีจะเป็นต้าเนี่ย
Unstoppable.
มาแล้วว่ะผมจะรอดักป่านี่แล้วกัน
Bottom turret is under attack.
ถ้าเขาเดินมานะ ผมก็ฆ่าเลย
Bottom turret is under attack.
กลับแล้วกัน
The shadow is within.
ความ ปลอดภัยในชีวิต ผมออกซอนย่ามาก่อนนะ
Tradition is the corpse of wisdom.
เพราะว่าถ้าผมมัน ตายตอนนี้มันจะโดนชัตดาวน์นะเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่ เออ
Enemy slain.
นาซัตไม่ได้สแต็กเมื่อกี้
Balance.
Double kill.
ไปรับนาซัต
Enemy slain.
รับได้ไหมวะ โอ้โหไม่ทันว่ะ
On my way.
เยอะเกิน นะ
Top turret is under attack.
ตายละ
You're dominating.
อุ้ย
No technique is forbidden.
You have been slain.
อุ้ย
Shut down.
เมื่อกี้มัน
Your team has slain the dragon.
กดตีไม่ทันว่ะ กดตีไม่ทันนะครับเมื่อกี้ พลาดเลย ว่าจะไม่ตายแล้วตอนแรกผมจะใช้เงาอะไปแล้วก็ตี
Do not fear the shrouded path.
แชทนี่ก็เด้ง จังเลย
Retreat from the enemy. Retreat from the enemy champion.
โหจะได้หมดแล้วนั่นน่ะ
Ally slain.
โหได้นะต้องได้สักตัวแล้วผมว่า
Tradition is the corpse of wisdom.
You have slain an enemy.
บัมสวยบัมบัมสโลว์หน่อย
You have slain an enemy.
สวย ปั๊ม ปั๊มสักดอกบัม
Double kill.
สวย ตัวครับ
You are on a killing spree.
เอเรียว
Killing spree.
เอเรียวน่าจะ เดินอ๋อเอเรียวอยู่ตรงกลางโอเคเอ้ายอมแพ้ไปแล้วครับ
Baron Nashor has spawned.
Tradition is the corpse of
Enemy turret destroyed.
ยอมแพ้เร็วเกิน
Victory!
เพิ่งสิบนาทีเองทำไมถึงรีบยอมแพ้จังมันพลิกได้นะผมว่าจบแล้วครับเกมนี้ขอบคุณครับ